ครับสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งสำหรับช่วงบ่ายนี้ นะครับมาซ้อมเต้นกันเช่นเคยนะครับน้องๆทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยวงสอง นี่ ก้องสมุทรมาแล้วนะครับสวัสดีครับ เป็นไงบักหลาไข้ไป
บ่
มื้อนี้ ว่าท่านไข้ได้บ่ มันเป็นจังได
ก็
ถือเข็มบ่ถือเข็มจังสิเศร้า
ต้อง จนได้แทงเข็มจั่งสิหาย
ไปฉีดยามาแล้ว
นั่งครับ
อ๋อ มันเป็นจังไดมันเป็นอาการแบบ ปวดหัวตัวร้อน
มันก็ ครั่นเนื้อครั่นตัว
เมื่อวานเนี่ยไปตากฝนอีก
ครั่นเนื้อครั่นตัว
อ่า
แล้วก็
อ่า
มีเสมหะ
<coughs>
มีเสมหะไอบ่ค่อยไอแล้ว
มีเสมหะไอ
บ่ค่อยได้ไอแล้ว
เออ
แล้วก็หยังก่อนล่ะ
อืม
มี ขมปาก
ขมปาก
ขมปากขมคอ
ขมปากขมคอ แต่ว่าอาการไข้พวกคันเนื้อคันตัวบ่มีเนาะเจ็บเนื้อเจ็บตัว
แรกๆมีเลยมีบ่ค่อยเท่าใด
อ่า ตอนนี้ก็เบาลงแล้ว กินยานอน
มันแบบว่าเราต้อง
อืม
เจอเหงื่อมั้ง ต้องมีเหงื่อมีหยัง
เออ
มื้อเช้าผมตื่นมา9
ครับนะครับ
โมง 8 9 โมงมากินข้าวกินข้าวกินยา
อ่า
แต่จักหน่อยง่วง ง่วงนอนเลยไปนอนอีก ตื่นมาอีก 11 โมง
ตื่นมาส่วงบ่บัดนี้
ก็ช่วงนี้หน่อยหนึ่งครับ
อืม
พอเที่ยงก็พี่เป่าก็พาไปกินข้าว พากินข้าวมากินยาอีก แต่ว่ามาพ้อไอ้แม่ร้านแม่เนี่ยร้านแม่ฟ้าใสเนี่ย ร้านค้าเนี่ย
อ่า
เพิ่นก็บอกว่า เอายาแม่ไปกิน ถ้ากินแล้วจะนอนได้ไหมโอ้ไม่ครับผมต้องมีซ้อม
อืม
แล้วเลยบอกว่าอย่าเพิ่งกิน ก็ซ้อมเสร็จก่อนค่อยกินวาง ก็
ถ้ากลับไปยังคอยไปพักผ่อนหลายๆเอา
เพราะยามันแห้ง
สู้ๆเหมือนเดิม
สู้ครับ
สู้ๆเหมือนเดิมนะฮะ
ว่าจะลาวันเนี่ยแต่ว่าไม่เอาดีกว่า ให้แบบได้ซ้อมกับเพื่อนๆ
นี่ล่ะคนมีสปิริตพี่น้องใครไปไหนก็ต้องมาซ้อมก็ต้องมา นี่น้ำมูนะครับเพราะว่าถ้าขาดไปก็มันก็แห้งขาดไปเรื่อยเนาะ
เนี่ย
พ่อไหวอยู่
ขมปากนี่กินหมากฝรั่งด้วยเนี่ย
อ่า
ต้องกินหาหยังหวานๆหยังเปรี้ยวๆมากิน
อ๋อพอมันขมปากก็ได้ยำหมากฝรั่ง
แม่นมัน
อ่า
รสหยังน่ะรสองุ่น
ตอนนี้ก็
ต้องกินกินตลอดเวลาเพราะ มันจั่งใดล่ะพ่อ
อืม
อยู่บ่ได้แหม
ขมปากขมคอเวลากินข้าวมันขมมาเนี่ย กินข้าวขมปาก
ก็ตอนกินมันบ่ขมดอกแต่แต่กี้ผมเป็นนะผมเป็นคือถ้าขมปากเป็นไข้นี่คือกินหยังบ่ได้
อ่า อ่า
แม่ได้กินหยังก็กินควันกินหยังกินก๋วยเตี๋ยวอิหยังบ่ได้อะสิฮาก
อืม
สิฮากอย่างเดียว
ครับ เอานั่นล่ะกินยากินหยังแล้วก็พักผ่อนหลายๆก็แล้วกันงาม
นั่นล่ะพ่อเขาคือวางซั่นล่ะ
เดี๋ยวไปเต้นเหงื่อออกก็สิส่วงดอกเด้บัดนี้ เต้นเหงื่อออกยามแลงก็สินอนหลับดี ก็ดีมันก็สิส่วงไว
ย้านซักเนี่ย
ฮะ
ย้านจะซัก
บ่ซักดอก <laughs> คันบ่ไข้ขึ้นแฮงอีหลีถ้าบ่ไข้ขึ้นเกิน40อีหลีบ่มีทางซักคนน่ะ นอกจากว่าไข้ขึ้นแบบ สูงมาก เกิดจังสิเกิดอาการซัก ช็อกเพราะว่า อีหยังว่าติเพราะว่าเลือดมันแล่นไปสูบฉีดมันบ่ทันนะ มันก็เลยเฮ็ดให้ชักกระตุก แล้วก็บาง ร่างกายบางส่วนเฮามันทำงานบ่ทัน คือไปเลี้ยงสมองบ่ทันจังซี่มันจังสิซักได้ ส่ำใดส่ำหนึ่งมันบ่ซักง่ายๆดอก
ก็ต้องหา เบิ่ง เพราะว่า
สกายมาไปเนี่ย เอาติ นะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆลูกๆทุกคนนะครับวันนี้ บ้านกินข้าวอิ่มแล้วบ่ลูก กินข้าวครับเอาสู้ๆเด้อทุกคนสู้ๆซ้อม ช่วงบ่ายเช่นเดิมนะครับ นี่นะ ฮะบรรยากาศครับ ที่จริงแล้วน้องๆชุดนี้ก็ใจสู้มากเลยนะครับบางคนก็เต้นมาแต่ปีที่แล้ว เต้นมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วก็สู้บักขนาดเลยนะครับ นี่วันนี้มีอะไรกินบ้าง คือเก่านะครับร้านน้ำปั่น สวัสดีครับไหทองคำ
สวัสดีครับ
พูดไหมไหทองคำตั้งหลังคุณแม่
โอ้เจ้าผม
<laughs> กินข้าวไปเนี่ย เป็นไงมื้อคืน
ยังไม่ได้กินครับ
เป็นไงมื้อคืนตากฝนเป็นไข้เป็นหวัดบ่เป็นไอบ่
เกือบครับเกือบ เอาภูมิคุ้มกันผม มันต้องกระเซ้ามันก็เลยบ่เป็น
อ๋อ ภูมิคุ้มกันดี
ผมแข็งแรงนะ
วันนี้ก็เป็นวันซ้อมเต้นของพวกเราเช่นเดิมนะเช่นเคย มาหา นี่แหละฮะ บรรยากาศร่วมๆครับพี่น้องการซ้อมเต้นก็รอสมาชิกนะครับ มาพอท่านเบิดกันนะครับวันนี้ก็ประมาณบ่ายสอง น้องๆถึงจะเข้ามา น้องๆถึงจะเข้ามากันครบ ก็เป็นบรรยากาศอีก ช่วงบ่ายคือเก่านะครับ ช่วงนี้นะครับพี่น้อง แดนเซอร์ก็ค่อนข้างที่จะหายากเพราะว่าหมอลำเฮาก็ เกิดขึ้นปานดอกเห็ดเนาะ หมอลำวงใหม่ๆขึ้นหลาย ก็แดนเซอร์ น้องๆก็กระจายไปกับวงหมอลำวงเก่าบ้างวงใหม่บ้าง วงที่ขึ้นมาใหม่ก็เยอะ นะครับ น้องๆแดนเซอร์ปีนี้บอกเลยว่า บางตาไปหลายเติบนะครับบางตาไปพอสมควร ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายเลยนะครับ บางตา ก็บ่ฮู้ว่าสิได้มาเพิ่มกันอีกหลายปานใด บางคนก็ลงไปกลางคันก็มีนะครับ ลงไปกลางคัน ในช่วงที่ซ้อมอยู่บางคนก็บ่สู้ต่อก็มีนะครับ ไม่ใช่เฉพาะศิลปินนะครับน้องๆแดนเซอร์ก็เช่นกัน บางคนก็อาจสิไปนำหมู่นำพวก หมู่ลงก็ไปนำหมู่นะครับบางคนก็ไปตามกระแสบางคนก็ไปตามเงินตามคำนะครับเพราะว่ายุคนี้ต้องใช้เงินใช้ทอง นะครับเลี้ยงชีพ ก็ใส่เงินเป็นหลักนะครับผู้ใดไปทางใดได้หลายเพิ่นก็ไปทางนั้นล่ะพี่น้องเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่ามื้อนี้ทีมงานแดนเซอร์ของสาวน้อยลำเพลินโชว์น้องๆนิวเจนก็ช่วยกันนะครับสู่ แบบยิบตาเลย ถึงจะมีน้อยแต่เราก็ยังหนักแน่นเหนียวแน่นอยู่กับวงนะครับ ฝากพี่น้องเฮาเป็นกำลังแรงใจให้นำกันแล้วกันเนาะสำหรับน้องๆนิวเจนโดยเฉพาะพระเอกก้องกับสกายนี่เป็นคนที่ใจสู้อีหลีนะครับใจสู้มากๆอยู่กับวงมาปีที่2แล้วเต้นตั้งแต่ปีแรกปีนี้ก็มาเต้นคือเก่านะครับ ไม่ได้โดนบังคับอะไรแต่อย่างใดนะครับก็เป็นการเต็มใจช่วยวงนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันแล้วกันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ